บางคนอาจจะยังไม่รู้นะผมว่าสมาชิกของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนี่อาบน้ำกันบ่อยแค่ไหนครับผมอ้างอิงจาก เอส บี เอส เล่มที่ หกสิบเจ็ด ครับผมเปิดตัวกันที่กัปตันอย่างลูฟี่ครับผมอาบน้ำอาทิตย์ละครั้งครับผมโอ้โหลูฟี่อาบน้ำอาทิตย์ละครั้งเลยเหรอวะโอ้ก็ไม่แปลกหรอกมันขี้เกียจนะไอ้เนี่ยทั้งแบบว่ามัน มีผลไม้ปีศาจทำให้แบบขี้เกียจอาบน้ำแหละมั้งเออใช่อาบน้ำตอนนี้ก็อ่อนแรงตอนนั้นน่ะต่อมาผมลองกัปตันอย่างโซโลผมโรนาอาโซโลนะฮะอาบน้ำอาทิตย์ละครั้งเช่นโอ้โหมึงอาบน้ำพร้อมกัปตันมึงเลยเหรอวะเนี่ยเออนะฮะโอ้โหทำไมโซโลมันดูหล่อๆแต่ทำไมมันเออมันก็ดูคล้ำอะเนาะผิวมันเออไม่แปลกนะผมที่มันแบบจะผิวคล้ำอะเนาะมันอาบน้ำเออนานๆอาบครั้งนะผมสงบเสงี่ยมเจียมตัวผมนามินะฮะอาบน้ำทุกวันครับผมโอ้ไม่แปลกนะผมที่นางจะดูขาวและดูใหญ่ขนาดนั้นเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อะไรใหญ่นะตานะผมใหญ่นะนามินะต่อมาผมคนที่สี่นะฮะอูซบก็ผมอาบน้ำสามวันครั้งหนึ่งโอ้โหอาบน้ำสามวันครั้งหนึ่งนี่สามวันครั้งหนึ่งเหรอ มันก็พอแบบมีกลิ่นฉุนๆแล้วนะอูซบเนี่ยเออสามวันครั้งหนึ่งก็พอแบบเบาบางพวกลูฟี่แล้วก็โซโลมาหน่อยนะผมแต่ว่า